บ้านน้องอูบลตอนนี้นันหนาวแล้วบ้านไอ้ทั้งนันนันหนาวยังน้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้ไอ้มีผู้สาวยังไอ้มีผู้สาวยังน้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่ไออังวางบ้านน้องอุบลตอนนี้นันหนาวแล้วบ้านไอ้ทั้งนันนันหนาวเ็ดียังกูว่าเบิ่งว่าเสียงสมิ่สิพ่อมึงกูกินว่ะมันพ่อบ่ะู่เปพ่อะ่ะ ชาตอเบอรี่ครับนี่ยงะไวบปะมองดูกระพิษอ่ะแม่แม่ไก่กินมื มาจ้าไอ้พวกข้างหลัะไปค่ะมากินย่าเหรอกินเตียงค่ะมาค่ะอันนี้นเนคันผู้บ่าวสิม,มาจีบเนี่ยต้องเฮจังใดไม่ยากดอกแจ้าว่าเขาพูดเขาสว่วนไรเขาบอกว่า กะซีมาจีเพื่อนคูเขาบอกว่าให้ใส่ความือมบอกว่าเลยเด้อบอต้องใส่ความือมแต่ว่าสเปคข่อยกะซีระมาณดูแลข่อยได้ม,มาทำไข่อยไปกินเขาได้แต่ว่าขาเรียนจบแล้วก็สิแต่งเลยบานอยู่แถวได้ให้มาแตง่งอยู่การาซีน,นะคะการาซีบ่กการาซีร้อยหลากบลาหลักบลาหลักบปัวทุเรียนนอกไปคันเมียบ่หักทักไม่หยอกน้องไหนเด้อว่างเสมอคันอายต้องการ ก็เธอนารักและสวยที่สุดเลยไม่ให้ใครมาฉุดเจอไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นหัวใจของอายังสมสาร